สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วทางช่องสาวปูนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกตระเวนตามหมู่บ้านอีกแล้วเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่า ไปบ้านใดมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันเลยว่าสิได้ขายดีอยู่บ่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง จักสิไปแวะบ้านตัวใดเนาะ แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่านั้นเพิ่นจักหาบขายหยังเนาะ เพิ่นขายข้าวปุ้นน้ำหวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาบ้านดงผึ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าทางไปอันนี้ ทางไปบ้านดงผึ้งเนาะ เพราะว่าบ่เคยไปจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกับสปูกันเลยเนาะ บ้านดงน้อยเนาะพ่อแม่ ทางหน้าสิเป็นบ้านดงน้อย ทางเข้าบ้านทุ่งก็สิเป็น ทางนี้สิเป็นทางทุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดนาแซงพร้อมเนาะ ทางหน้านาแซงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บ้านดงผึ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาฮอดบ้านเพิ่นเลยเนาะ บ่ได้ นี่เนาะ ว่าสิเลาะหรือบ่เลาะก็ยังบ่ฮู้นำน้าบ่าวของสปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักเพิ่นสิพาเลาะหรือบ่เนาะ น้าบ่าวว่าจักสิไปฮอดไสเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ ล่ะ ปูพาเลาะตามหมู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง สปูก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปชมครั้งทำอิดเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นหลายหมู่บ้านก็คุ้มเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วพ่อแม่พี่น้อง สิได้ออกจากบ้านเพิ่นได้จักหน่อยเนาะ ต่ำหูบอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องนะ หูบเพิ่นเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าว่าบ้านดงผึ้งบ่มีวัด ย้อนว่าบ้านดงผึ้งขึ้นกับบ้านดงน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นทางทุ่งหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง วิดบ้านเพิ่นมีแต่ทุ่งนาเนาะทางนี้เนาะ ป่าบ่หลายปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง น้าบ่าวก็จอดตากแดดให้สปูอีกแล้ว เมื่อวานนี่ก็ตากแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่อนฮ่มเพิ่นก็บ่พาเข้าเนาะ จอดถ่าลูกค้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดแฮงอีหลีเนาะนี่ ทางเข้าบ้านอารันเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ คักอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำในหนองสระเพิ่นก็ดำนาแซงใส่เนาะ หากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสอนกุ้ง สอนเหนี่ยว สอนปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คักดี กำลังสิฮอดบ้านอารันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ เงียบกิ๊บ รถเด้อทางหน้าเด้อ โอ้ แดดขนาด จอดก็จอดอยู่แดดอีกแล้ว ขนาดวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ กลางแดดก็จอด กลางฮ่มก็จอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลาะตามซอยบ้านอารันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮือนก็ถี่ๆ กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ คักอีหลีพ่อแม่พี่น้อง สายน้ำเนาะ ต่อไปเฮือนนั่นเฮือนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันหลายเนาะ ได้เห็นหลายหมู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง คักอยู่บ่ วัดบ้านอารันเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นบ่ชัดปานใดเนาะ ใกล้สิกลับออกไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักสิเป็นบ้านหยังต่อไปเนาะ สาวปูก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านโคกแล้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ต่อวิดจากบ้านอารันมาก็สิเป็นโคกแล้ง อันคือตลาดโคกแล้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือวัดบ้านโคกแล้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ทางสร้างซิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อซอยเด้อ เข้ามาในซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านโคกแล้ง บ้านเน็ตไอดอลเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านนักฮ้องดังเนาะ เจ้าของผลงาน ทางนั้นจะเป็นทุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลาะก็ยังบ่ทันฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้กลับออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับไปบ้านไผ่ล้อมต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เล่าเข้ากันก็เนาะพ่อแม่พี่น้อง ย่อใกล้กันเนาะ มันจั่งใกล้ทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันจั่งเข้าง่าย พ่อแม่พี่น้อง ออกจากโคกแล้งมาต่อไผ่ล้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือหลังโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຈອດເຮືອນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ມັນກໍໄປຕໍ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານນີ້ນິຍົມສານຕິບເຂົ້າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄຜ່ລ້ອມແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິໄດ້ກັບເມືອໄດ້ບັດນີ້ ກັບເມືອທາງນ້ຳຂຽນພຸ້ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄຜມັກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະຕຶກສະດຸ້ງເນາະ ດູອີກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳອັນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ແບບວ່າເພິ່ນເປັ່ງເຮັດນາແຊງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕາມຄອງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຈະໄປຕາມຄອງເນາະ. ຄ່ຳແລ້ວເພິ່ນກະໄລ່ງົວມາເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຕອນແລງໆເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຕອນແລງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ສາວພູກັບມາແຕ່ຂາຍໝາກໂມ ພາຊົມວິວຕອນແລງເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກໍໄດ້ມາໄລ່ເອົາງົວນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນກໍປະໃຫ້ງົວເມືອເອງເນາະ. ກໍ 3-4 ໂມງແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກັບແລ້ວ.